ป้ามึงดำเลย
พี่ๆจ๋า
หนักแล้วนี่
พี่
ตอนนี้ออนมีความรู้สึกหนักหัวมากแล้วก็เจ็บจี๊ดๆตรงนี้ วันนี้ออนจะมาขุดซาครั้งแรก ไม่ใช่ครั้งแรก ตั้งแต่เกิดมาออนอะเคยขุดมาสองรอบ เออ ถ้าจำไม่ผิดอะสองรอบ
มึงมึงดูมึงเทียบกับ
นี่
เทียบกับกูเยอะมาก
เดี๋ยวฉันจะให้ดูแวบๆนะ นี่เพื่อนก็ขุดซาหมดแล้วนะ เดี๋ยวออนจะมาขุดดู โอ้โห แล้วดูของน้องแอน คือมันเกิดจากแบบว่าหัวหนักๆเงี้ย เดี๋ยวลองขุดดู ถ้าออนจำไม่ผิดครั้งที่สามในชีวิตที่ออนขุด คือออนกลัวอยู่ แต่น้าเมย์บอกว่าขุดดู
อันนี้ขวดน้ำไข่
จะขุดข้างหลังนี้นะคะ
ไม่เอาไม่เอาแล้ว
ตรงนี้
ไอ้บ้ามึงกูว่ามึงถกเสื้อเหอะ
เรามาดูน้อง ดูหน้าน้องแอน
พี่
โอ้ยไม่ไหวจริงๆปวด
เม็ดเลยอ่ะป้า
โอ้โห อืม ใช่ ถ้าเป็นเม็ดน่ากลัวมาก นี่นะคะ น้องแอนคือเป็นคนที่ขุดเสร็จคนแรกเลย แรกๆเป็นยังไงอาการ
ปวด
ปวดเนาะ แล้วพอได้ขุดไปก็คือแบบว่า
มันโล่งอ่ะ
อืมเดี๋ยวออนจะลองดู
มันสบายตัว
คนอื่นนี่ชอบขุดตรงนี้เนาะ
เหมือนโดนดู
แต่เราไม่ขุดนะ เราจะขุดแค่ด้านหลังอย่างเดียว ตอนนี้ก็คือแบบว่าปวดอยู่ เดี๋ยวลอง
เราเอาไง
อะไร
อุ้ยกลัว
ฮัลโหล
ยังไม่อันนี้เลย
ยังไม่ทันเลย
ดูใช้แค่มือลูบก็แดงแล้วเนี่ยไม่ต้องขุดเนี่ยดูสิ
หนูเป็นคนแดงง่ายเอามา อ้า
อย่าร้อง
มา
มึงถามในไลน์
ไอ้เจ็บ
มึงช้าๆดิเออไม่ใช่มี
เออไลแมนดูไลแมน
อ้า
ตู้
อ้า
จะหดทำไมล่ะมันออกเนี่ย
มีตู้ เนี่ยออกอยู่นะมึงขุดแค่นิดเดียวก็ออก
เจ็บ เจ็บมาก
เดี๋ยวก็หายปวดหัวข้างนั้นแล้วอยู่นิ่งๆอย่าหดคอเหมือนเต่าแล้วจะขูดยังไงล่ะเนี่ย
เจ็บอ้าโอ๊ยเจ็บเจ็บเจ็บ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะจะตีแล้วเนี่ย
อ้า อีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่ง
ขูดคอแล้วมันขูดไม่ได้
อีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่ง
ถ้าขูดมันต้องขูดให้ได้
อ้า โอ้ my god
น้องแอร์ดึงมือมันออกเลย
อ้า เจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บเจ็บ
มึงมันหดคอ
กดเลยดูสิ ดูจี้
เป็นสีม่วงเลยนะ
เจ็บจริง
ตัดกูหมดเหรอ
เจ็บมาก มาคุยหน่อยรอบนึง
ไม่ขุดแล้ว
อีกรอบเดียวนะ
ถ้าไม่อดทนไม่ต้องให้ขูด
จะอดทนแล้วเนี่ยจะอด
มึงอดทนมีตู้ไม่ต้องอดทน
น่ะจะจะดูหน้าตัวเองแล้วน่ะ
โอเคนะเมย์ขุดเลย ให้มันร้องไห้
อุ้ยแต่มันเจ็บจริงๆนะ
เอาผ้าห่มมามัดแขนถึงจะขุดให้
ล่าสุดก็ใครเป็นคนทาน
เสียเวลานะ
นะอีกทีหนึ่งอีกที
ต้องเป็นสองข้างเลย
ในเซเว่นเหรอเออไม่ใช่
อดทนเอา
ในใน
เนี่ยมัน ถอดเสื้อเลยไม่ดีเหรอเนี่ยชาเขียวเป็นขวดอะ
ชาเขียวหนูตายคืนนี้
ชาเย็นอะ
เดี๋ยวมากูหน่อย
แค่กูไม่ได้กินชาเขียวกูยังนอนตีสี่เลย
กินชาเขียวก็นอนเจ็ดโมงเช้าอีกทีหนึ่ง
มึงกินอะไร
มีแค่นี้เขาจะมาส่งเหรอนี่เขาจะมาส่งเหรอ
อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อคิดว่าน้ำกิน เออ เอาอยู่
ก็น้ำดื่มไง
เอาสามแพ็ค อ้า
น้ำเมย์เรียกน้องอ่อน
ได้ อ้า น่าไม่พอแล้วกันทหาร
อีก
เจ็บมาก โอ้ยโอ้ อ้าน่าไม่พอเลย
แต่ว่าเขาจะ
อ๋อ
โอ้ my god
เอาไหม เอาคนเล็กไหม
สิบสองขวดอะ
หนึ่งแพ็คมีสิบสองขวด
เดี๋ยวเรามาดูข้างหลังกันทุกคน
ต้องสองร้อย สองร้อยสาม
เจ็บมากๆนี่คืออดทนแล้วเพราะว่าไม่อดทนนี่ก็คือแบบเพื่อนก็ด่าน้าเมย์ก็ด่าน้าเมย์บอกจะไม่ขูดให้แล้วนะ รอบสองนี่ก็คือแบบ เป็นไง
น้ำอัดโอนใช่ไหมคะ
ไม่เอา อ๋อ มันก็เบาหัวลงอยู่เป็นรอบที่สามที่ออนขูด
เอ้า เอาแบบ มันจะรับไหมเนี่ย
เจ็บมาก ก็คือแบบเจ็บมากๆ เจ็บเหมือนหนังจะถลอกแล้วอย่างนั้นนะทุกคน <laughs> จริงๆ มันเจ็บจริงๆ เพราะว่าไม่เคยขูดไง เคยแต่แบบว่าดึงกับ เหรียญบาทอย่างเดียวแล้วก็แบบ อยู่ที่แม่อ่ะตอนที่อยู่กับแม่อ่ะบอกให้พอก็คือพอแล้ว <laughs> อันนี้ก็คือแบบ ไม่ขูดให้แล้ว <laughs> นี่นะเดี๋ยวขึ้นภาพดึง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  ไม่เอาละ เอ้ย ตอนนี้หายแล้วนะนะแม่ <laughs> มันก็เบาหัวลง
เอาน้ำเอ็น
แล้วมันจะมีหนึ่งวิธีคือแบบดึงอย่างเงี้ยทุกคน อย่างนี้แล้วก็เอออย่างเงี้ย
มันต้องปิดเน็ตไหมแล้วก็เปิด ไวไฟ
โอเค งั้นคลิปนี้ก็บ๊ายบาย จะทำงานคลิปก่อนหน้านี้ เออทุกคนไปดู YouTube ได้ Ornny Friendly ไปติดตามให้ด้วยนะจ๊ะ